ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมา คุยกับเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ ที่มันมาปากดีใส่ผมนะครับผม ID เขาก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ตึงพอได้นะครับผม ตึงแค่ไหนครับ แต่มาปากดีใส่ผมอย่างนี้ผมก็ไม่ชอบนะผมเรามาดูคลิปกันเลยนะครับผม
ที่สุดนะหนีไปได้ไกลที่สุดหนีไปให้ไกลที่สุด ลุงทำอะไรอยู่ลุง เป็นลุงมึงเล่นเอ็นดู พ่ออย่าเล่นดิถ้าเล่นไม่เป็นอย่าเล่นดิน้องไม่อยากเล่นอ่ะ เล่นน้องเล่นไม่เป็น อย่ามายึดแอคสมัยนี้ ของตอบอ่ะน้อง เล่นตึงโอ้ AKI สังหารโดย ไอ้หนวดทำอะไรไอ้หนวด X คือ X คือ อย่า X นี่ไปเล่นนี่ X คน X มานี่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  มานี่ แต่พี่ที่มาอวดเนี่ยดูนะดูนะ
ฮักเจ้าหลาย
มีเปล่าตัวร้ายอ่ะมีเปล่า ว่าสวยไม่มีอะดิ
ฮักเจ้าหลาย
ไม่เอาจะจัดการเป็นบ้านนี่แหละ อย่าเล่นนี่ ไม่เป็นอ่ะ อ๋อลุง โอ้ยยิง ตาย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  ตายตายไปเป็นกระโดง ลูกซ่องนี่เอาลูกซ่อง นี่
ก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับเด็กน้อยที่มันมาด่าผมนะผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับฮาหรือเปล่านะผมก็โดนด่าว่าไอ้หนวดไอ้หนวดนะครับผม ก็ฝีมือก็น่าจะไม่ได้แย่นะผมน่าจะตึงแล้วเคยขึ้นแดงตั้ง5ซีซั่นนะผมก็บอกเลยดูถูกว่าไอ้แดง2ดาวนะ เก่าผมก็ขึ้นสุดได้แค่แดง 3-4 ดาวเองแต่ไม่เคยขึ้น5ดาวเหมือนน้องเขานะผมก็ มาดูกันนะว่าจะตึงหรือไม่ตึงนะครับผม มาดูกันนะครับ คน ปึ๊บ อ๋อนี่ก็เข้าเกมมาแล้วนะผมก็อันดับแรกเลือกสกานะครับผมกับลูกซองกวงนะครับ อัพ3ด้วยเป็นไงล่ะ อัพของ3ด้วยนะผมก็ อัพ3ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะผมมึงอัดสั้นๆมานะครับ ให้ทุกคนดูว่า สมัยนี้เด็กเด็กน้อยมันเยอะนะผมก็ฮาๆเด็กเด็กเกรียนเยอะนะผมก็เด็กด่าเยอะ ถ้าแบบคุณโดนด่าในเกม คุณไม่ต้องด่ากลับนะผมคุณไม่ต้องเปิดไมค์เลย คุณเงียบๆไป เพราะว่าถ้าคุณเงียบยิ่งไม่พูดกับเขาเป็นการยุๆให้เขาแบบไม่ค่อยถ้าเขารู้ว่าคุณไม่สนใจเขาแล้วเขาก็จะไม่สนใจ คุณนะผมก็บอกเลยไอ้เด็กพวกนี้นี่แบบ ไม่เหมือนเหงาอะมาด่า แต่ก็ตลกดีนะผมไอ้หนวดนะครับก็ เขาจะดูแบบ ดูก็น่าเอ็นดูนะผมก็ไม่ได้แบบดูน่าเกลียดไม่ได้น่าสมเพชไม่ได้แบบดูแบบอุ้ยคนแต่คนเกลียดพูดจาถอยๆอะไรพวกนี้ผมก็ดูน่าเอ็นดูนะผมเอ็นดูที่เขาเป็นเด็กนะผม แต่ว่า ไม่เอ็นดูที่เขาพูดคำหยาบนะผมก็ สมัยนี้ เด็กมันแบบมันหัวร้อนไงอาจซึมซับมาจากเกมหรือ YouTube นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เด็กพวกนี้มันเกรียนนะผมบอกเลย นะครับ ก็ถ้าคนเจอโดนด่าคุณไม่ต้องโต้กลับนะผมแบบคุณเงียบๆไปนะครับ แตก อ๋อ ตายแล้วผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ดักยิงเนี้ยผม เอาไอ้เหี้ยเขาออกเกม น้องหัวร้อนออกเกมเลยอ่ะทุกคน โอ้ออกเกมแมวน้อง หัวร้อนเลยหัวร้อนออกเกมเลย ทุกคนน้องออกเกมเลยหัวร้อน หัวร้อนเลยอ่ะ น่าจะหัวร้อนน่าดูดูทรงละหัวลุกเป็นไฟไม่รู้ว่าแม่เรียกไปกรอกน้ำหรือเปล่า ก็คลิปนี้ก็ขอจบกันนะผมก็น้องก็ลบชื่อเพื่อนไปเรียบร้อยนะผมไป บิดแล้วรวย นะครับก็ไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคน